สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง ยกมือตอบ ว่า คน คนต่อไปอะไรอีกลูก
นกครับ ปากกาไม่ติดว่ะ
จ้าแป๊บนึงลูก
ขออนุญาตไปซื้อปากกาที่สหกรณ์ครับ
อ๋อปากกาไม่ติดเหรอลูก
ครับ
โอเคเอาไปลูกไป
นายมีปากกาขายไหม มีสิ ปากกานายเท่าไหร่ อัน20เอาเปล่า โอ้ทำไมแพงจัง ทำไมแพงจัง
น้ำขวดละเท่าไหร่
10 บาทอะจะเอาเปล่า
โหทำไมราคาแพงจัง
ใช่ใช่ใช่ซื้อกับกูแค่5 บาทเอง
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ทำเงินแล้วได้เยอะจังเลย อันนี้เข้าโรงเรียน อันนี้ใส่กระเป๋า
เดี๋ยวเราทำเท่าไหร่พี่
10 บาท
โอ้ผมมีแค่5 บาทอะ
ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องซื้อ
เอ้าทำไมหน้าเศร้าจังลูก
ผมไม่มีตังค์ซื้อยางลบครับ
อ๋อแล้วยางลบราคาเท่าไหร่
10 บาทครับผมมีแค่5 บาท
ปกติโรงเรียนขาย5 บาท
ผมก็ไม่รู้ครับเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวไปดูค่ะ
นายนายนายอย่าบอกครูที่เราขายของเกินราคานะ นี่เอาเงินไป
ไม่เราไม่เอา มันคือการทุจริตที่ไม่ดี เราจะบอกคุณครู
อิทธิ เธอขายยางลบเพื่อนราคาเท่าไหร่ลูก
5 บาทครับ
ไม่ใช่นะ นายขายเรา10 บาทนะ
เอ้า ทำไมทำอย่างนั้น เธอขายเกินราคาไม่ได้นะ
ครูครับผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ครับ ดีแล้วที่ผมสำนึกผิด แต่คนที่จะขอโทษไม่ใช่ครู แต่เป็นเพื่อนๆของเธอนะ เพราะการที่เอาเปรียบผู้อื่นเป็นสิ่งไม่ดี มันคือจุดเริ่มต้นของการทุจริตจ้ะ
นี่ครับ เงินที่ผมเอาไป
ดีแล้วครับที่ผมปรับตัวตอนนี้ ครั้งต่อไปอย่าทำอีกนะ เพราะการเอาเปรียบผู้อื่นเป็นสิ่งไม่ดีค่ะ
ครับ
ครูขอบใจนะที่เธอได้บอกคุณครู เพื่อจะได้ไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ เพื่อนๆจะได้ไม่ทำความผิดอีกค่ะ ขอบคุณ
ผมว่าผมเล่นเกมทั้งวันครับ